บทที่ยี่สิบสาม ดีปรีกลายเป็นขี้หนู ร่มพระศรีชินบัญชรบทนี้ยังคงเขียนภายใต้บรรยากาศหนาวเย็นของประเทศที่เป็นเจ้าของภาษาสากลของโลก เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะได้เลิกเดินทางกลับมารับภาระงานหนักอึ้งตามปกติของชีวิตอาจารย์ เมื่อวาน ยี่สิบแปด เมษายน สี่สิบเก้า ไปเที่ยวที่เมืองวิสเตเบิล นอกจากกลุ่มพวกเราซึ่งเป็นคนไทยแล้ว ก็มีนักเรียนจากประเทศญี่ปุ่นสองคน จากประเทศลัตเวียอีกหนึ่งคน ตอนแรกอาจารย์คิดว่าเธอเป็นครูสอนอยู่ที่ London House School of English ที่แท้ก็เป็นนักเรียนเหมือนอาจารย์ เป็นนักเรียนนี่มีความสุขกว่าอาจารย์มาก มากจนไม่อยากกลับไปเป็นอาจารย์อีก แต่ก็ต้องเป็นเพราะไม่มีสิทธิ์เลือก ขออนุญาตเล่าว่าเมื่อวานประทับใจอะไรมากที่สุด ประทับใจถึงกับอยากมาอยู่อังกฤษตอนปลดเกษียณแล้ว อาจารย์เอมออนก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกัน เรื่องมีอยู่ว่าปกติโรงเรียนเลิกอาจารย์ก็จะเดินกลับบ้านมาทำงานขณะที่คนอื่นๆ คือเด็กๆภายใต้การนำของอาจารย์เอมออน พากันไปเที่ยวต่างเมือง ใกล้บ้างไกลบ้าง ทีนี้คุณนิโคลนซึ่งเป็นอาจารย์ เป็นเหมือนลูกสาวคนหนึ่งของเธอ ทั้งที่อายุแก่กว่าอาจารย์แค่สามปี ก็เกิดต่อว่าอย่างเป็นการเป็นงานบอกว่าอะไรกัน ชีวิตมีแต่เรียนเรียนเรียน เช้าก็เรียนแล้ว บ่ายก็น่าจะไปเที่ยวกับเขา เพราะจ่ายเงินไปแล้ว นี่อะไรมานั่งเรียนต่อที่บ้านอีก แบบนี้ขาดทุนนะ ไหนๆมาก็น่าจะไปเที่ยว แล้วเธอก็สาธยายสถานที่แต่ละแห่งว่างดงามปานใด สำคัญอย่างไรเป็นต้น พอดีอาจารย์เกิดเปลี่ยนใจไม่เขียนธรรมนิยายเรื่องใหม่ที่ตั้งใจจะมาเขียนที่นี่ จึงบอกว่า ต่อไปนี้จะต้องไปทุกครั้ง เลยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานที่ไปเมืองวิสเตเบิล ซึ่งเป็นเมืองที่มีทะเลสวยงาม และหมู่บ้านชายทะเล ที่คนส่วนหนึ่งหาเลี้ยงชีพโดยการทำการประมง พวกเรานั่งรถไฟจากเมืองเวสเกตออนซี ไปประมาณสี่สถานี อาจารย์ไปถึงไม่ได้ประทับใจการประมงอะไรหรอกค่ะ แต่ประทับใจผู้สูงอายุของเมืองนี้ ที่ประทับใจ คือเขามีชมรมผู้สูงอายุ สุภาพสตรีสูงอายุหลายสิบคน แต่งกายชุดสีขาว กำลังเล่นโบลิ่งกันอยู่ในสนามอย่างมีความสุข เรียกตามภาษาของเขาว่า ลอนโบลิ่ง คือโยนโบลิ่งให้กลิ้งไปในสนามหญ้า ไม่ต้องมีรางเหมือนบ้านเรา อาจารย์เอมออนใจเดียวกับอาจารย์บอกว่า เรามาเป็นคนแก่เมืองนี้กันเถอะ อย่าไปอยู่อินเดียเลย อาจารย์บอกว่าจะอยู่เมืองนี้ได้ก็ต้องแต่งงานกับคนอังกฤษ ให้อาจารย์เอมออนแต่งก่อน อาจารย์เอมออนก็เกี่ยงว่าให้อาจารย์แต่งก่อน แล้วก็เลยเห็นเป็นเรื่องขำกัน อาจารย์จึงเล่าเรื่องจริงที่อาจารย์ขำมากๆ ให้อาจารย์เอมออนฟัง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาลู่ทางที่จะอยู่อังกฤษอย่างถาวร ตอนเกษียณแล้ว เพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งของอาจารย์ เป็นนายทหารหญิงสาวโสด เคยพาอาจารย์มาเที่ยวที่อังกฤษเมื่อสิบปีที่ผ่านมา ขอเรียกชื่อเล่นว่าผู้พันตอง ได้มาเล่าให้อาจารย์ฟังว่า ไปเที่ยวสวีเดนกับเพื่อนๆ ไปพักที่วัดไทยในสวีเดน วันพระจะมีคนไทยมารักษาอุโบสถศีลที่วัด ผู้พันตองรู้จักคุณป้าคนหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบต้นๆ คุณป้าเล่าให้ผู้พันตองฟังว่า มาอยู่สวีเดนเพราะลูกสาวให้มาช่วยเลี้ยงหลาน คุณป้าเป็นคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลูกสาวคุณป้าแต่งงานกับหนุ่มสวีเดน คุณป้าก็มาอยู่ด้วยหลายปีแล้ว ทีนี้มีปัญหาคือทุกปีต้องออกจากประเทศไปเพื่อต่อวีซ่า ก็จะออกไปประเทศใกล้ๆ ซึ่งก็ทำให้เสียเวลา พออายุเจ็ดสิบลูกเขยก็วางแผนให้ว่าจะไปจ้างหนุ่มสวีเดนที่เป็นโสดหรือเป็นม่ายมาจดทะเบียนด้วย ต้องจ่ายค่าจ้างประมาณ ห้าหมื่น บาท เมื่อได้อยู่ถาวรแล้วก็หย่า ทีนี้ลูกเขยก็ไปจ้างหนุ่มอายุห้าสิบปีมาคนหนึ่ง เป็นคนขี้โรคอีกต่างหาก หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่นานก็ต้องกลับบ้านเก่า อาจารย์จำไม่ได้แล้วว่าเขาป่วยด้วยโรคอะไร ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยก็กำหนดวันจะไปจดทะเบียน แต่แล้วก็เจ้าบ่าวเกิดอยากจะขอดูหน้าเจ้าสาวก่อนจด ปรากฏว่าบุพเพอารวาส พอเห็นหน้าคุณป้าเขาเกิดรักจริงๆ บอกว่าขอแต่งจริงๆนะ ห้าหมื่นนะไม่เอาแล้ว เป็นอันว่าแต่งงานอยู่กินกันจริงๆ คุณป้าเล่าให้ผู้พันต่องฟังว่า มันก็ดีกับป้ามาก เนี่ยป้ามาอยู่ที่วัด มันก็หุงข้าวทอดปลาใส่กล่อง มาให้กินกลางวัน หมอบอกว่ามันจะตาย ก็ไม่เห็นมันตายสักที สงสัยป้าจะตายก่อนมัน คุณป้าเล่า และก็เรียกสามีอายุคลาวลูกว่ามัน เล่าแล้วผู้พันต่องก็เอารูปคุณป้าที่ถ่ายคู่ ผู้พัน ให้อาจารย์ดูด้วย อาจารย์เห็นแล้วขำมากๆ ถ้าใช้สำนวนปัจจุบันก็ต้องพูดว่าขำกลิ้งเลย เพราะคุณป้าดูแก่กว่าคุณแม่อาจารย์เสียอีก ตัวเล็กๆ ผอมๆ ไว้ผมทรงดอกกระทุ่มอีกต่างหาก พ่อหนุ่มอาจคิดว่าได้เครื่องลายครามไว้ชิ้นหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสเหตุแห่งการเกิดความรักว่า ปุเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตังชายเตเปมัง อุปลังวะยะโถ ทัตเกติ ความรักนั้นย่อมเกิดด้วยเหตุสองประการอย่างนี้ คือด้วยความอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง ด้วยการเกื้อกูลกันในกาลปัจจุบันหนึ่ง เหมือนดอกบัวเกิดในน้ำ ฉะนั้น สรุปว่าคุณป้ากับหนุ่มสวีเดนคงเคยอยู่ร่วมกันมาในกาลก่อน และได้มาเกื้อกูลกันในกาลปัจจุบัน รักแท้แม้ต่างวัยจึงเกิดขึ้น อาจารย์ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ อาจารย์เล่าให้อาจารย์เอมออนฟังแล้ว ก็ไม่ได้สรุปว่าอย่างไร ให้อาจารย์เข้าไปสรุปเอาเองก็แล้วกันวันนี้อาจารย์เอมออนพาเด็กๆไปเมืองไบรตัน ซึ่งคุณนิโคลนบอกว่าเป็นเมืองชายทะเลที่งดงามมาก มีโรยัลพาวิเลียนที่กษัตริย์สมัยก่อนทรงสร้างไว้ริมทะเล ฟังแล้วก็ว่าจะไป แต่พอถึงเวลาตื่นไม่ไหว เพราะยังคิดไม่ตกเรื่องอยู่อังกฤษอย่างถาวร เลยไม่ได้ไป แต่ก็ดีเพราะได้เขียนบทความต่อและก็ได้ทำกรรมฐานสองชั่วโมง เพื่อดับความคิดฟุ้งซ่าน ความอยากจะเป็นคนแก่ของเมืองนี้ เพราะเห็นแก่ความสะดวกสบาย อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นกามตัณหา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อาจารย์ก็ต้องขจัดออกไปให้ได้ ด้วยกรรมฐานค่ะ ถึงอย่างไรก็ไม่มีที่ใดๆในโลกดีเท่าเมืองไทยของเรา ใช่ไหมคะที่อาจารย์บอกว่าจะไปอยู่ที่อินเดียหลังเกษียณอายุราชการนั้น หมายความว่าจะไปปฏิบัติธรรมในแดนพุทธภูมิ จนได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วค่อยกลับเมืองไทย แต่ถ้าไม่ได้ก็ยังไม่ทราบว่าจะทำได้อย่างไร เพราะ The future not ours to see Q Sila Sila What will be will be ค่ะ เป็นเพลงที่อาจารย์ได้ยินมานาน เพลงนี้แสดงให้เห็นถึงสัจธรรมแห่งชีวิตได้ชัดเจนทีเดียว อาจารย์ชอบเพลงสมัยเก่า ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทย หรือเพลงสากล เพราะแฝงด้วยสัจธรรมและคุณธรรม โดยเฉพาะเพลงไทยของเรา ขอเล่าเรื่องเพลงนิดนึงนะคะ เพราะมีหลักฐานรับรอง คือในพระไตรปิฎกก็ยังมี บทเพลงจากพระไตรปิฎก ซึ่งอาจารย์ได้เรียนเชิญ ศาสตราจารย์พิเศษเสถียรพงษ์วรรณปก ราชบัณฑิต มาบรรยายให้นักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรไทยศึกษาฟัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อาจารย์จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่ จำได้แต่ว่าเป็นเพลงที่คนหนุ่มคนหนึ่งแอบหลงรักลูกสาวคนที่มีศักดิ์สูงกว่า จึงพรรณนาความรักของตนที่มีต่อสาว ให้ว่าที่พ่อตาฟัง ที่ได้บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เพราะพ่อหนุ่มแกเปรียบเทียบความรักของแกที่มีต่อสาวกับคนที่รัก พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เปรียบได้ไพเราะและเห็นจริงเห็นจัง จนในที่สุดว่าที่พ่อตายอมตัดคำว่า ว่าที่ออก คือยอมยกลูกสาวให้พ่อหนุ่มเจ้าคารมคนจีบลูกสาวผ่านทางพ่อ ท่านผู้อ่านหากสนใจ คงหาซื้อได้ อาจารย์ท่านพิมพ์เป็นหนังสือขายด้วย มีทั้งภาษาบาลีภาษาไทยภาษาอังกฤษ เหมือนหนังสือสวดมนต์สามภาษา ของอาจารย์สุจิตรา เป็นหนังสือเล่มบางๆ คิดว่ากลับไปอาจารย์ก็จะไปหาซื้อมาให้นักศึกษาเรียนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระราชนิพนธ์เกี่ยวกับดนตรีไว้ว่า ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดขบฏอัปลักษณ์ อาจารย์จึงชอบดนตรีมาก เคยฝึกเล่นดนตรีไทยสมัยเป็นนักเรียนจุฬา แต่ไม่ค่อยมีเวลาซ้อมจึงไม่รุ่งเรืองได้แค่รุ่งริ่งค่ะ เมื่อปลายเดือนมีนาคม คุณน้ำทิพย์โทรศัพท์มาบอกว่า พระอาจารย์วีระนนท์จะไปสอนนักเรียนที่เชียงราย ขอให้อาจารย์ช่วยร้องเพลงอัดเทปใส่ให้สามเพลงตามลำดับคือ ค่าน้ำนม แม่พิมพ์ของชาติ และมาลาบูชาคุณ คุณน้ำทิพย์ถามก่อนว่าอาจารย์พอมีเวลาว่างไหมอาจารย์รีบตอบว่าไม่ว่าง เพราะต้องเขียนธรรมนิยายส่งกุลสตรีก่อนไป และต้องเขียนบทความเรื่อง Buddhism Women and Sustainable Development ส่งพิมพ์เพื่อจะกลับมา present ในวันที่ เก้า พฤษภาคม แต่พอบอกว่าพระอาจารย์จะให้ร้องเพลงอัดเทปให้ อาจารย์รีบบอกว่า พอว่าง แล้วก็ให้ลูกชายไปซื้อเครื่องอัดเทปมาหนึ่งเครื่อง เพราะที่บ้านมีแต่เครื่องอัดซีดี ลูกชายก็จัดการอัดให้ ซึ่งกว่าจะเรียบร้อยก็หมดไปวันหนึ่งเต็มๆ คุณน้ำทิพย์ยังล้ออาจารย์ว่า อาจารย์ไม่เคยว่างเลย แต่พอบอกเรื่องเพลง อาจารย์กลับยอมว่างอย่างง่ายดาย คุณจินตนา เมธีพินิจ สถาปนิก และเป็นลูกศิษย์ปริญญาโทของอาจารย์ ตามไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ด้วย กลับมาเล่าให้อาจารย์ฟังว่า พอพระอาจารย์เปิดเพลงให้นักเรียนฟังตอนพิธีปิด นักเรียนร้องไห้กันใหญ่เลย ลูกชายก็เล่าว่าก่อนบวชพระอาจารย์ก็เป็นนักแต่งเพลง และก็ชอบดนตรีมาก่อน ตั้งแต่เป็นเด็ก เพราะท่านบวชตั้งแต่เป็นเณร อาจารย์ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ แต่ได้ยินว่าบอกกุลสตรี ขอให้ท่านเขียนประสบการณ์ชีวิต และการปฏิบัติธรรมมาลงกุลสตรี และท่านก็รับปาก ท่านผู้อ่านและอาจารย์ก็คงจะได้อ่านกันในกุลสตรีนะคะ ลำดับต่อไปจะได้กล่าวถึงประวัติโดยย่อของพระสาวกผู้ใหญ่ที่เป็นเอตทัคคะด้วย บทที่แล้วได้กล่าวไว้หกองค์ บทนี้จึงเป็นองค์ที่เจ็ด เจ็ด พระนันทเถระ ท่านเป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางมหาประชาบดี ออกบวชเพราะเคารพในพระพุทธเจ้ามาก หากก็ไม่ได้เต็มใจ เพราะเป็นวันที่ท่านเข้าพิธีสมรสกับนางชนบทกัลยาณี พระพุทธองค์ทรงสอนด้วยอุบายจนในที่สุดได้สำเร็จพระอรหันต์ ได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในบรรดาภิกษุผู้สำรวมอินทรีย์ แปด พระนันทกะเถระ ท่านเกิดในตระกูลผู้มีฐานะในนครสาวัตถี ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา มีความเลื่อมใสและขอบวช บวชแล้วท่านได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้สำเร็จพระอรหันต์ ท่านมีความสามารถในการแสดงธรรม จนเป็นที่เลื่องลือ ครั้งหนึ่งท่านแสดงธรรมแก่นางภิกษุณี ปรากฏว่านางภิกษุณีได้สำเร็จพระอรหันต์ถึงห้าร้อยองค์ ท่านได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางให้โอวาทแก่นางภิกษุณี เก้า พระปิณโฑลภารทวาชะเถระ ท่านเป็นบุตรพราหมณ์มหาศาล ภารทวาชะโคตร ในเมืองราชคฤห์ เรียนจบไตรเพท ออกบวชในพระพุทธศาสนาสำเร็จพระอรหันต์ ท่านเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสติ สมาธิ ปัญญา มักเปล่งวาจาว่า ผู้ใดมีความเคลือบแคลงสงสัยในมรรคก็ดี ผลก็ดี ขอผู้นั้นจงมาถามข้าพเจ้าเถิด ท่านได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางบรรลือสีหนาท ขอขยายความประวัติของพระเถระรูปนี้ เพื่อให้เห็นบรรยากาศการดำเนินชีวิตของภิกษุสมัยพุทธกาล และการปกครองสงฆ์ของพระพุทธเจ้า ที่ทรงมีพระประสงค์ให้พระภิกษุอยู่ในระเบียบวินัย และสั่งสอนประชาชนโดยไม่หวังลาภสักการะ หากมีภิกษุรูปใดทำไม่เหมาะสม เป็นช่องให้คนติฉินนินทา พระพุทธองค์จะทรงจัดการกับภิกษุรูปนั้น ไม่ว่าจะเป็นอริยสงฆ์หรือสมมุติสงฆ์ก็ตาม เช่น ในกรณีของพระปิณโฑลภารทวาชะเถระ ที่ถูกพระพุทธองค์ทรงตำหนิอย่างแรง แม้ท่านจะสำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ตาม เรื่องมีอยู่ว่าเศรษฐีเมืองราชคฤห์คนหนึ่งอยากพิสูจน์ว่าสาวกของศาสดาองค์ใด เป็นพระอรหันต์ เพราะใครๆก็อ้างตนว่าเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งนั้น จึงสั่งให้หาไม้จันทน์มาสลักเป็นบาท แล้วให้แขวนไว้บนปลายไม้ไผ่ ประกาศว่าสาวกของศาสดาองค์ใด เป็นพระอรหันต์ก็จงเหาะขึ้นไปหยิบบาทนั้นเถิด นี่คือความเข้าใจผิดของเศรษฐี คือเข้าใจว่าพระอรหันต์คือผู้มีอิทธิฤทธิ์ แล้วก็แสดงปาฏิหาริย์ได้ ซึ่งความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ผู้ที่มีฤทธิ์อาจไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ก็ได้ และพระอรหันต์ไม่มีฤทธิ์ก็มี คือพระอรหันต์ที่เรียกว่า สุขวิปัสสกะ บรรดาเดียรถีก็พากันมายังบ้านเศรษฐี บอกว่าช่วยนำบาตรลงมาถวายเราเถิด เรื่องเล็กน้อยแค่นี้อย่าให้เราต้องแสดงฤทธิ์เลย บางคนก็ทำท่าจะเหาะ แต่ถูกบรรดาลูกศิษย์ยึดแข้งยึดขาเอาไว้ บอกว่าอาจารย์เรื่องเล็กๆแค่นี้ อย่าแสดงฤทธิ์เลยเสียเวลาเปล่าๆ แล้วบอกกับเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐีโปรดให้บาตรลูกนั้นแก่อาจารย์ของเราเถิด อย่าให้ท่านต้องเสียเวลากับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เลย เศรษฐีก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะให้กับผู้ที่เหาะไปเอามาเท่านั้น ท่านปิณโฑลภารทวาชะ และพระมหาโมคคลานะเถระอยู่ในที่นั้นด้วย พระมหาโมคคลานะเถระ ครั้นได้ยินผู้คนพูดทำนองว่า สาวกของพระสมณโคดมที่ว่าเป็นพระอรหันต์คงจะไม่จริง เพราะหากจริงคงเหาะขึ้นไปเอาบาตรลงมาแล้ว จึงบอกกับพระปิณโฑลภารทวาชะว่า ท่านจะเหาะขึ้นไปเอาบาตร พระปิณโฑลภารทวาชะบอกว่า เรื่องเล็กแค่นี้ ท่านอย่าต้องลำบากเลย กระผมจะจัดการเอง แล้วจึงเหาะขึ้นไปปลดเอาบาตรที่แขวนไว้บนปลายไม้ไผ่ลงมา ท่ามกลางสายตาประชาชนนับพัน คนที่เพิ่งมาถึงไม่ได้เห็น กับตาก็ร้องขอให้ท่านเหาะให้ดูอีก ท่านก็เหาะอีก อีกพวกมาถึงก็ขอให้ทำอีก ทำนองว่าเชื่อน่ะเชื่อแต่อยากเห็นเป็นขวัญตาสักครั้ง ท่านก็เลยต้องแสดงอิทธิฤทธิ์เหาะขึ้นไปปลดบาตรมาถึงสามครั้ง ครั้นเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ผู้คนก็ยังแห่ตามท่านไปส่งเสียงอื้ออึง พระพุทธองค์ประทับอยู่ด้วยพระอานนท์ ทรงสดับเสียงอื้ออึงจึงตรัสถามพระอานนท์ว่า นั่นเสียงอะไรหรืออานนท์ ดังอึงคะนึงเหมือนชาวประมงแย่งปลากัน พระอานนท์จึงออกไปสอบถาม ได้ความแล้วจึงมากราบทูลให้ทรงทราบ ตรัสให้เรียกพระปิณโฑลภารทวาชะมาสอบสวน ครั้นพระเถระกราบบังคมทูลให้ทรงทราบทุกประการแล้ว ตรัสตำหนิพระเถระค่อนข้างรุนแรงว่า เธอแสดงฤทธิ์เพื่อแลกกับบาทไม้จันทน์เพียงใบเดียว เหมือนดั่งหญิงแพทย์สยา ยอมเปิดอวัยวะเพื่อแลกกับเงินกระนั้นหรือ พระดำรัสนี้นับว่ารุนแรงมากสำหรับพระอรหันต์ เพราะพระอรหันต์ท่านหมดโลภะ โทสะ โมหะแล้ว ย่อมไม่กระทำอะไรเพื่อแสดงว่าท่านยังมีโลภะ พระพุทธองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าพระเถระทำไป เพื่อมิให้ผู้ใดมาปรามาสพระศาสนา หากพระองค์มิได้มีพระประสงค์จะให้สาวกของพระองค์เผยแผ่พระศาสนาด้วยการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อให้คนมาเลื่อมใส ทรงบัญญัติพระวินัยแก่สงฆ์ว่า ห้ามภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นมา พวกเดรัจฉีเมื่อทราบเช่นนั้นก็พากันดีใจ เพราะจะได้มีโอกาสข่มพระพุทธองค์และพระสาวก จึงได้พากันมาท้าพระพุทธองค์ให้แสดงปาฏิหาริย์แข่งกับตน เมื่อพระองค์ทรงรับคำท้า ก็ยอกย้อนว่า ในเมื่อพระองค์ทรงบัญญัติพระวินัยมิให้สาวกแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ แล้วเหตุไฉนพระองค์จะทรงแสดงเสียเองเล่า มีพระดำรัสตอบแบบอุปมาอุปไมยว่า เปรียบเหมือนพระองค์เป็นเจ้าของสวนมะม่วง ย่อมสามารถสั่งมิให้ผู้อื่นมากินมะม่วงของพระองค์ แต่พระองค์ย่อมเสวยได้ และได้นัดวันที่จะแสดงปาฏิหาริย์ โดยตรัสว่า โดยตรัสว่าพระองค์จะแสดงยมกะปาฏิหาริย์ ที่ต้นคันธามพฤกษ์ คือต้นมะม่วง ณ กรุงสาวัตถี พวกเดรัจฉีเห็นพระองค์ทรงรับคำท้า ก็สั่งให้ตัดต้นมะม่วงให้หมด แสดงว่าไม่แน่จริง ครั้นถึงวันนัด คนเฝ้าสวนมะม่วงของพระเจ้าประเสนทิเห็นมะม่วงผลหนึ่งสุกงอม จึงเก็บมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เสวยแล้วจึงให้พระอานนท์นำเมล็ดไปฝังดิน ด้วยพระพุทธานุภาพเมล็ดก็งอกและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทันให้พระพุทธองค์ทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ในวันนั้น เพราะถ้าปลูกก่อนวันนัด พวกเดียรถีก็จะมาแอบโค่นทิ้งเสีย เป็นอันว่าเล่าเรื่องของพระปิณโฑลภารทวาชะ เถระยาวกว่าองค์อื่น เพราะพ่วงเอาเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เข้ามาด้วย พระปิลินทวัชชะเถระ ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์วัชโคตในเมืองสาวัตถี ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า มีศรัทธาเลื่อมใสออกบวชในพระพุทธศาสนา เจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ต่อมาได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางเป็นที่รักของพวกเทวดา ก่อนบวชท่านเป็นผู้ที่หยิ่งในโคตรมาก คือพวกพราหมณ์ถือว่าพวกตนเป็นวรรณะสูงสุดในสังคม และมักดูถูกวรรณะอื่นว่าต่ำทราม ท่านเองก็เช่นเดียวกันนี้ และมีนิสัยอย่างหนึ่งคือมักจะเรียกคนอื่นว่า วัสละ แปลว่าไอ้ถอย แม้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ยังละวาสนา คือความเคยชินนี้ไม่ได้ ผู้ที่ละวาสนาได้ มีแต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเท่านั้น วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งบรรทุกดีปลีใส่เกวียน จะนำไปขายในตลาด ได้พบกับท่านระหว่างทาง ท่านก็ทักว่า บรรทุกอะไรไอ้ถอย ชายผู้นั้นโกรธจึงตอบไปว่า ขี้หนูโว้ยไอ้ถอย เป็นอันว่าเขาบาปเพราะจ้วงจาบพระอรหันต์ และโกรธด้วย ส่วนท่านไม่บาปเพราะท่านละกิเลสทั้งหลายได้แล้ว แต่ที่พูดเช่นนั้นเพราะเป็นวาสนาคือความเคยชินของท่าน เมื่อชายผู้นั้นตอบด้วยความโกรธ แถมโกหกว่าดีปรีเป็นขี้หนู กรรมก็ให้ผลเข้าในทันทีนั้นเอง นั่นคือดีปรีกลายเป็นขี้หนูทั้งเล่มเกวียน ครั้นไปถึงตลาดเห็นสินค้าของตนกลับกลายไปเช่นนั้นเขาก็ร้อนใจ เมื่อมีคนมาซักถาม เขาจึงเล่าเรื่องที่พบพระภิกษุรูปหนึ่งให้ฟัง คนที่ได้ฟังก็พากันสรุปว่า พระภิกษุรูปนั้นคงต้องเป็นพระปิลินทวัชชเถระอย่างแน่นอน จึงแนะนำให้เขาไปขอขมาท่าน เขาก็ตามหาท่านจนพบ แล้วขอขมา ซึ่งท่านก็อโหสิกรรมให้ เพราะพระอรหันต์ท่านไม่ผูกเวรกับผู้ใดอยู่แล้ว หลังจากที่ท่านอโหสิกรรมให้ ขี้หนูก็กลายเป็นดีปรีดังเดิม สิบเอ็ด พระปุณณมันตนีบุตรเถระ ท่านเป็นบุตรของนางมันตนี น้องสาวของพระอัญญาโกณทัญญะ ได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นเอตทัคคะในบรรดาพระธรรมกถึก สิบสอง พระพากุลเถระ ท่านเป็นบุตรเศรษฐีที่เมืองโกสัมพี เมื่อยังเป็นทารก พี่เลี้ยงนำไปอาบน้ำที่แม่น้ำยมุนา แล้วลื่นหลุดมือหายไป ปลาใหญ่ฮุบท่านและกลืนลงไปในท้อง ต่อมาปลาตัวนั้นถูกจับได้ในแม่น้ำคงคา ที่เมืองพาราณสีและถูกขายให้แก่ภรรยาเศรษฐีของเมืองนั้น ภรรยาเศรษฐีผ่าท้องปลา พบเด็กจึงเลี้ยงไว้เป็นบุตร ฝ่ายบิดามารดาที่อยู่ในเมืองโกสัมพีทราบข่าว จึงมาขอบุตรคืน ตกลงกันไม่ได้จึงไปกราบทูลพระราชา พระราชาทรงตัดสินให้เด็กเป็นทายาทของทั้งสองตระกูล ท่านจึงใช้ชื่อว่าภากุละ แปลว่าคนสองตระกูล ท่านอยู่ครองเรือนจนอายุแปดสิบปี จึงได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระศาสดา มีความเลื่อมใสขอบวช ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่เจ็ดวัน ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ ท่านได้ใช้ชีวิตของการเป็นบรรพชิตอีกแปดสิบปี นับเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตได้คุ้มค่า ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นเอตทัคคะในทางเป็นผู้มีอาพาธน้อย คือสุขภาพดี ท่านคงจะเป็นพระสาวกที่อายุยืนที่สุด คือหนึ่งร้อยหกสิบปี เพราะยังมีหลักฐานว่า มีพระสาวกที่อายุยืนกว่าท่าน